ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันทุกวันนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรนะครับมาคำนวณหวยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็จะเป็นสูตร3ตัวบนตรงนะครับ สูตรนี้ก็น่าจะตรงๆเลยนะครับผม นะครับ8ชุดนะครับผมสูตรนี้ก็จะมี8ชุดนะครับ จะเยอะหน่อยนะครับผม นะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ เลือกชมพิจารณานะครับ ผม สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับ ผมเราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับผมบวกหลักหน่วยบนนะครับบวก8คงที่นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์นะครับบวก1นะครับผม แล้วก็หลักพันนะครับบวกหลักร้อยบนนะครับบวกหลักสิบบนนะครับบวก7คงที่นะครับ ผลลัพธ์บวก1นะครับผม แล้วก็หลักพันนะครับบวกหลักพันนะครับ บวก5คงที่นะครับ ผลลัพธ์บวก1นะครับผม นะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ก็จะบวก1บวก1บวก1เหมือนกันนะครับผมนะครับทั้ง3หลักนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับผม นะครับ สูตร3ตัวบนนะครับ หลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นก็คือเลข8นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลข7นะครับ แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับผมนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม นะครับ8บวก7บวก8นะครับ ก็จะได้23นะครับผมนะครับแล้วก็จะได้เลข3นะครับ3บวก1นะครับก็จะได้4นะครับ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข9นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลข2นะครับ บวกหลัก10บนนะครับผมหลัก10บนก็คือเลข2นะครับ แล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม9บวก2บวก2บวก7นะครับก็จะได้20 นะครับก็จะได้เลข0นะครับ0บวก1นะครับก็จะได้1นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกหลักพันนะครับก็คือเลข9นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับผม นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม9บวก9บวก5นะครับ ก็จะได้23นะครับ9 2 18นะครับ18 19 20 23นะครับผม ก็จะได้เลข3นะครับ3บวก1นะครับก็จะได้4นะครับ นะครับผมก็จะมีทั้งหมดอยู่6ตัวนะครับตัวเด่นนะครับผมจะได้มา6ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ ก็มาจับ3ตัวนะครับผม3ตัวเราก็จะได้3 0 3นะครับ3 0 4นะครับ3 1 3นะครับ3 1 4นะครับผม นะครับ แล้วก็4 0 3นะครับ4 0 4นะครับ นะครับผมแล้วก็4 1 3นะครับ4 1 4นะครับผม นะครับก็จะ ได้ทั้งหมดอยู่8ชุดนะครับผม2 4 6 8นะครับ นะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับ3ตัวบนนะครับก็คือ นะครับก็คือ403นะครับ นะครับผม นะครับ สูตรนี้ ถึงแม้จะเยอะนะครับก็น่าลุ้นนะครับผม นะครับ เพราะว่า มีตัวเลือกเยอะนะครับ นะครับผม ก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออก 403 นะครับผม เป็นงวดแรกนะครับ ก็ทำย้อนหลังให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ3งวดติดนะครับผม ต่อไปนะครับผม นะครับหลักหมื่นนะครับ ในงวดต่อไปนะครับก็คือเลข8นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลข3นะครับ แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับผม นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม8บวก3บวก8นะครับ ก็จะได้19นะครับ แล้วก็จะได้เลข9นะครับผม9บวก1นะครับผมก็จะได้10นะครับก็จะได้เลข0นะครับ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข1นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลข4ครับบวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม1บวก4บวก0บวก7นะครับ ก็จะได้12นะครับ ผมเราก็จะได้เลข2นะครับ2บวก1นะครับผมก็จะได้เลข3นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข1นะครับผมบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกได้5คงที่นะครับ ผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม1บวก1บวก5นะครับ ก็จะได้7นะครับ7บวก1นะครับผมก็จะได้เลข8นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด ตัวเด่นนะครับ ทั้งหมดอยู่6ตัวนะครับผม นะครับ ผมก็มาจับ3ตัวนะครับ จับ3ตัวนะครับผมแล้วก็จะได้9 2 7นะครับ ขออภัยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเลข9นะครับ 9 2 8นะครับ9 3 7นะครับ9 3 8นะครับผม นะครับ9 3 8นะครับ แล้วก็0 2 7นะครับ0 2 8นะครับ0 3 7นะครับ แล้วก็0 3 8นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผม3ตัวบนนะครับงวดต่อมานะครับก็คือ9 3 8นะครับ นะครับผมก็ตรงๆเลยนะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับผม หลักหมื่นนะครับก็คือ เลข7นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข8นะครับ แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม7บวก8บวก8นะครับ ก็จะได้23นะครับ แล้วก็จะได้เลข3นะครับผม3บวก1นะครับก็จะได้4นะครับ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับ นะครับหลักพันก็คือเลข5นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลข9นะครับ บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข3นะครับ แล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม5บวก9บวก3บวก7นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือ24นะครับ ก็จะได้เลข4นะครับผม4บวก1นะครับผมก็จะได้5นะครับ ผมต่อไปนะครับหลักพันนะครับ หลักพันนะครับผมก็คือเลข5นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับผม นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมก็คือ15นะครับ แล้วก็จะได้เลข5นะครับ5บวก1นะครับผมก็จะได้6นะครับ ตัวเด่นก็จะมีอยู่6ตัวนะครับผม1 2 3 4 5 6นะครับ ก็มาจับ3ตัวนะครับผม นะครับ3ตัวเราก็จะได้3 4 5นะครับ3 4 6นะครับ3 5 5นะครับผม3 5 6นะครับ แล้วก็4 4 5นะครับ4 4 6นะครับ4 5 5นะครับ4 5 6นะครับผม ก็จะได้ทั้งหมดอยู่8ชุดนะครับ2 4 6 8นะครับ ผลที่ออกนะครับผม2ตัวบนนะครับ ก็คือ4 4 6นะครับ ก็มาตรงๆเลยนะครับผม นะครับ8ชุดนะครับผม ก็ จะมีหลายชุดนะครับถึงมีหลายชุดนะครับก็น่าลุ้นนะครับ ผม นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ ผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับก็มาดูงวดต่อไปเลยนะครับผมงวดที่จะเป็นแนวทางนะครับ ในวันที่16 กุมภาพันธ์ 16 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับผม <coughs> น่าจะเป็นวันนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ครับหลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นก็คือเลข0นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ6 0บวก6บวก8นะครับก็จะได้14นะครับผม นะครับก็จะได้เลข4นะครับ4บวก1นะครับก็จะได้5นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับหลักพันก็คือเลข3นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลข4นะครับ บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม3บวก4บวก4บวก7นะครับ ก็จะได้18นะครับผม นะครับเราก็จะได้เลข8นะครับผม8บวก1นะครับก็จะได้9นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข3นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม3บวก3บวก5นะครับ ก็จะได้11นะครับผม นะครับแล้วก็จะได้เลข1นะครับ นะครับ1บวก1นะครับก็จะได้2นะครับ นะครับผมก็มาจับ3ตัวนะครับผม3ตัวนะครับก็จะได้4 8 1นะครับ4 8 2นะครับ4 9 1นะครับผม 4 9 2นะครับ นะครับผมแล้วก็5 8 1นะครับ5 8 2นะครับ591นะครับผม แล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับก็คือ592นะครับ นะครับผม8ชุดนะครับ ชุดไหนจะมานะครับผมนะครับก็ไม่อาจจะรู้ได้นะครับ นะครับผมก็ทำตามสูตรนะครับผม นะครับ ก็รอผลนะครับ ในงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับผมถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ นะครับ นะครับผมว่าก็ มีแต่ชุดสวยๆนะครับผมนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม8ชุดนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ ผมก็ ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับดูกันไปพลางๆก่อนนะครับผม นะครับ ครับช่วงนี้ก็ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองนะครับก็ ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับผมนะครับในช่วงนี้นะครับ นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับ3ชุด ขออภัยนะครับ3ตัวบนตรงๆนะครับ8ชุด นะครับผม นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ